สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอการเชื่อมต่อใบเลื่อยสายพานนะครับผม อ่าเรามาดูกรรมวิธีนะครับว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกวัดนะครับ แต่ละเครื่องแต่ละขนาดความยาวจะไม่เท่ากัน เราต้องวัดตัดความยาวให้ ให้ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นการวัด ระยะร่องฟันนะครับ เวลาเชื่อมแล้วจะได้ร่องฟันจะได้สวยนะฮะไม่ห่างมากแล้วก็ไม่ชิดไม่แคบมากเกินไป พอเจียเสร็จต่อมาก็ ส่งมาเชื่อมอันนี้จะเชื่อมเสร็จแล้วนะครับผม เชื่อมเสร็จแล้วจะมีการอบนะฮะเห็นไหมครับจะมีเลเซอร์จะมีแสงแดงๆออกมานะครับผม อ่าเห็นไหมร่องฟันเสมอ นะครับผมไม่เล็กมากไม่ห่างมาก ต่อมานะครับพอเชื่อมเสร็จนะฮะอ่ะนั่นเชื่อมต่ออีกแล้วนะครับผม ต่อมาก็มาเจียนะครับเจียไปแปดแปดแปด เจียนี้ก็คือในการวิ่งแล้วเนี่ยใบเลื่อยจะได้ไม่สุดกับตัวเอ่อแบริ่งหรือว่าลูกปืนนะครับ พอเจียเสร็จแล้วก็มาเอ่อ เจียเอ่อสันนะครับผมด้านหลังต่อมาก็เป็นเอ่อส่งมาเจีย ร่องฟันนะครับผมเพื่อให้ร่องฟันเสมอ แต่งให้โค้งให้สวย ต่อมาก็ตะไบหลังนะครับผม เก็บงานนะครับเก็บงานนิดนึงตะไบตะไบนะครับถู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 ไป นะฮะต่อมาก็เป็นการทาน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นกันสนิมน้ำมันกันสนิม ลูกค้าสั่งทีสิบเส้นยี่สิบเส้นนะครับต้องทาน้ำมันกันสนิมไว้นะฮะเพราะว่าใบเลื่อยของเราเนี่ย ใช้ได้นานนะครับผมกว่าจะขาด อ่าตัวนี้ก็จะเป็นการครอบฟันนะครับผม ครอบเพื่อเอ่อในการจับนะครับจะได้ไม่ เพราะว่าฟันเลื่อยค่อนข้างคมนะครับ ต้องครอบไว้ กันมือเอ่อลูกค้าไปโดนนะฮะ ต้องครอบไว้ทุกเส้น ครอบเสร็จแล้วก็ม้วนนะฮะในการขนส่งจะได้สะดวกนะครับผม ชิ้นเล็กนะครับจากจากเดิมนี่วงใหญ่นะฮะตอนนี้เหลือวงแค่นิดเดียวนะครับ เอาละครับก็จะประมาณนี้นะฮะในการเชื่อมต่อใบเลื่อยสายพานกรรมวิธีนะครับว่ามีขั้นตอนใดบ้างนะครับ